แล้วผมขอลงเลยนะ เที่ยวหน้าเจอกันแปดสิบแปดบาท
คนเลิกไปตามพี่เพลิร์นนะคะ
ถ้าใครงอนไม่ซื้อบ่นโกรธ
ตอบหรือใดๆก็แล้วแต่ให้ทุกคนเลิกไปตามทวงเงิน
จะโกรธทุกคน อันนี้ให้เพราะอยู่บ้านเจนนี่นะ
จ่ายแล้ว
ให้เพราะว่าทุกคนรักเจนนี่
ล้าน
ผมก็เลยให้
เนี่ยเธอไปเก็บแล้ว
เซรั่มสวิตหรือเซรั่มทองคำใส่ไฮยาด้วย
และพิเศษให้ด้วย และ
ใส่วิตามินซีเข้มข้นจากญี่ปุ่น
พิเศษให้ด้วยบูม อยู่ไหนแล้วลูกนะ
เร็ว
เพราะว่าเราได้พูดในไลน์เราว่าเราจะให้น้องบูมด้วย
เร็วๆทุกคน
อุ้ย
เร็วทุกคนไปกดตะกร้าเร็ว
และ
ถ้าหายนะจะจ้างเรา
เร็วทุกคนห้าสี่สามสองหนึ่งเร็ว
และ รู้ไหมว่าทุกคนตาม
ทาทั่วหน้าและรอบดวงตานะ บอกเลยปังมาก
เขายังไม่ขาย
ปังสุดแล้วทุกคน
อย่าอย่ากดอย่าเพิ่งกด
เร็วๆทุกคน
แต่เวลาเลยให้แกขายนาทีเดียว
ทุกคนกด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  หมดแล้วนะทุกคนเหลือยี่สิบแปดขวด
โอเคเอาให้โอกาส
ราคานี้เหลือยี่สิบแปดขวดนะครับซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ไม่เป็นไรแล้ว
คนบอกว่า
หมดแล้ว
ได้ให้
หมดแล้วจะลงแล้ว อยู่บ้านเจนนี่ครับ รอรอ ทุกคนไปพิมพ์ว่ารอบอสรอบอสไป
คุณเบนนะ
กันแดดมีไหมเดี๋ยวรอซื้อในไลน์เจนนี่
นะคะ เรียบร้อยนะคะ
อันไหนไม่มีซื้อในไลน์เจนนี่จะให้ซื้อที่นี่
ไม่ต้องไปตามแล้วนะ
ขณะที่อยู่บ้านเจนนี่ให้ราคาเจนนี่เลย
นี่คือคนที่ top spender ของเราตอนนี้นะครับคุณเฟิร์นนะครับคุณเฟิร์นวรรณภากับนางที
ทุกคนเร็วๆ
มีทั้งหมดสิบสองสาขาทั่วประเทศนะคะ
เยเฟิร์น วรรณภา top spender
ทางโครงการนะคะเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของพี่และตอนนี้
ทุกคนเร็วๆ ทุกคนยังไม่ได้เร็วๆ ใครยังไม่ได้ไปกด ใครยังไม่ได้ไปกดครับ ที่ให้เพราะว่าขายอยู่ที่บ้านเจนนี่นะทุกคน ถ้าไม่ได้อยู่ที่บ้านเจนนี่ราคานี้ก็ไม่ขายนะ ขายไปก็ขาดทุนไปเรื่อยๆๆๆๆๆ
หมายถึงว่าที่มามา
แต่ให้รู้สึกว่า เราได้ให้คนที่รักเจนนี่ไป
เอ่อ
เร็วทุกคน
งั้นแบบนี้เอ่อผู้ใหญ่เจวินนะครับช่วยแจ้งทีมงานว่าผู้ติดตามมีใครบ้างนะครับ
อ่ะใครรักเจนนี่ไปกดให้ทัน
แล้วก็นอกนอกจากนั้นไม่ใช่ผู้ติดตามนะครับช่วยกันออกเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของพี่ๆด้วย
กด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 
เพราะบางทีเดินกันไปเดินมาเราก็แค่เป็นทีมงานเนาะ
เร็วทุกคนกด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 
มันมันไม่ได้จริงๆเพราะว่าพอมันมีอะไรแฝงเข้ามาเยอะๆเจนนี่เองก็
เห็นไหม บนบน บนบนบน
โอเค
เดี๋ยวจะขายกันแดดด้วยใช่ไหม
ไปติดต่อไม่ถูกแล้ว
โอเคต่อ
อ่านะคะตอนนี้นะคะ
ทำไมถึงต้อง ทำไมถึงต้องจ่ายหกล้าน เพราะว่า
ก็ ที่จ่ายน้องหกล้านเพราะว่า
ทุกคนมาเร็วๆทุกคนไปกดก่อนเร็ว
เป็นยอดเงินเท่าไหร่บอกไป
เร็วทุกคนกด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 
กว่าล้านบาทนะคะ
ทุกคนเร็ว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 
อุ้ย
ทุกคนครับเหลือยี่สิบห้าขวดแล้ว
รู้คุณเป็นใครเนี่ย
เดี๋ยวเตรียมเปลี่ยนเลย
ใช้
ที่ขายให้ราคานี้เพราะว่าอยู่บ้านเจนนี่นะ ถ้าไม่อยู่บ้านเจนนี่ก็ไม่ขาย
พูดเองเลย
ถ้าไม่มีเจนนี่อยู่ด้วยก็ไม่ขาย เจนนี่อยู่ข้างล่าง ทุกคนเร็วรีบไปกดตะกร้าก่อน ทุกคนไปกดติด
กูขอ
ติดตามผมด้วย
กูเลยนะรอบนี้
ทุกคนไปกดติดตามผมด้วย ไปกดติดตาม TikTok ผมด้วย มาสนุกสนุก
ไม่รู้ละ
เร็วทุกคนไปกดก่อน
ตัวนี้เป็นมาร์ค
เหลือประมาณยี่สิบห้าขวด
เป็นมาร์ค
หมดแล้วหมดเลยนะ ไปกดเลย
คลินิกการงามนะคะ ชื่ แบรนด์ภูมินะคะแล้ว
จ้ะ
ห้า
ก็
สี่สามสองหนึ่งกดตะกร้าครับ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราทำราคาให้แบบดีมากๆนะคะเพราะ
จ้ะ
กดตะกร้าครับ
ว่า บูมกับเฟิร์นเจนนี่ใช้ทุก
กันแดดสองหลอดมีอยู่หมื่น
ทุก
เวลา
หมื่นชุด
วันค่ะทุกเวลานะ
ทุกเวลาค่ะ
หมื่นสี่
อยู่ในโกดังนะ
ไม่ได้เข้าได้เลย
ไอ้ตัวนี้มาร์ค
เอากันกันแดดเลย
จริงๆมีมาร์คไฮโดแต่ว่าไม่ได้เอามา
สองหลอดเท่าไหร่
จ้ะ
โอ้โห
เอามาขายแค่มาร์คนี้แล้วก็ขายไม่เยอะนะคะเพราะว่า
ธรรมดาหลอดละสองร้อยเก้าสิบเก้านะ
จ่ายเยอะแล้ว
อันนี้แล้วกันสองหลอด
มาห้า
พี่เบิร์ดค่ะขอราคาหน่อยค่ะ
สองหลอดสอง สองร้อยเจ็ดสิบแต่ก่อนเราขายอย่างนี้เลยนะ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าอ่ะ
โอเค
ได้สองหลอดทุกคนรอซื้อกันแดดนะ กับเจนนี่ ร้อยเก้าเก้าขายไม่ได้เธอจะบ้าเหรอ ร้อยเก้าเก้าก็ตายดิฮะ
มาค่ะ
ต้นทุนก็ร้อยเก้าเก้า
โอเคออกค่ะทุกคนอย่าออกค่ะ
อย่างเงียบอยู่ตอนนี้พี่ณวัฒน์ดังกว่าเราแล้วนะ
กินกิน
พี่ณวัฒน์ ฮัลโหล
ไม่พูดดีๆค่ะพูดดีๆเธอ หลักกับที่ตัวเองมาทุกคนค่ะวันนี้นะคะใครที่ซื้อมาร์คตัวนี้นะคะปกติราคาเท่าไหร่นะ
อ๋อ ไม่ละค่ะตะกร้าขึ้นก่อนตะกร้าขึ้นก่อน
ปกตินะคะหนึ่งแผ่นเนี่ยมันร้อยห้าสิบเก้าบาท
ไม่ จ้า
และหนึ่งกล่องอ่ะมีกี่แผ่นนะคะ หนึ่งกล่องมีหกแผ่น เป็นราคาเต็มอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะวันนี้นะคะใครสั่งซื้อไปนะคะจะเหลืออยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาท
แล้วอีก แพงไปใช่ไหมพี่ใครเข้ามาขายของแพงกันตรงเนี้ย
ยายเฟิร์นที่มาหลอกเราอะ ที่มาถ่ายรูปบอกว่าจะซื้อสปอนเซอร์เราอะ
อ๋อ
จำไม่ได้เหรอที่มาหาเราถึงออฟฟิศแล้วมาถ่าย
ได้ได้
สองร้อยเก้าสิบสองกล่องแล้วก็ลดอีก
รูปพี่แล้วไปโพสต์ว่าจะมีโปรเจกต์กับพี่แล้วอยู่ๆก็ไม่มี
เอาดีๆเอาก่อน
ได้หรือเปล่า
ทุกคน
หนึ่งแถมหนึ่งเลยเหรอ
ผมมามากกว่านี้แล้วนะ
ทุกคนรีบไปกดเร็วจะหมดเวลาแล้ว
เอาอย่างนี้นะ
เร็วทุกคนจะหมดแล้ว
อ่ะไม่พออย่าพอ
เหลือยี่สิบครับ
หวยอย่าพอ อ่ะรอบที่แล้วอ่ะ
เหลือยี่สิบ
โอ้ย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 ้
โอ ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่
ทุกคนเร็วๆไปกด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 
ยังไง อะไรอ่ะ
รอบที่แล้วอ่ะทุกคนได้กล่องใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
จ้ะ
ได้กล่องครีมของ
หมดแล้ว
อ่าภูมิไปแล้วก็ไป
เหลือแค่ยี่สิบกล่องสุดท้าย
ไม่สรุปเวลานั้น ไม่นะ
อย่าเพิ่งจับแป๊บนึง
แฟนคลับเจนนี่ต้องได้ทุกคน
ดังนั้นเนี่ยใครได้กล่องนี้ไปนะคะหนึ่งแถมหนึ่งก็คือได้สองกล่อง
ราคาแปะห้าสิบแปดบาท กดตะกร้าครับ
ให้เอาไปที่คลินิกกังนัมทุกสาขาได้เลย
เร็ว อ่ะ
จบ
อุ้ย
โอเคจำเวลาค่ะ
ใช่แล้วก็ไปทำฟรีไปทำฟรีเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โหอันนี้ดึงคน
นะคะ
จ้ะ
เข้าไปอีก
ไปทำฟรีเหมือนเดิมดังนั้นแค่ซื้อก็ไอ้ที่ทำฟรีเนี่ยคือราคาละ
เทคเนี่ย
จ้ะ นะคะอ้าว
พอใจยัง
วันนี้วันนี้ใครซื้อนะสามารถ สามารถเอาบินไปแลกดู
อ่ะแม่ขาย
เอามีม
รอบพีริมได้เอาไหม
เอามีม
แม่ขายก่อนพอแม่ขายเสร็จปุ๊บถ้าแม่ไม่ไหวแม่บอกกู
ฮะ
กันแดดมีสองหมื่นสองหมื่น
ยิงเธอช่วยด้วยเดี๋ยวผมไปช่วยค่ะ
อ่ะทุกคนวันนี้ถ้าทุกคนไม่ซื้อพี่บอกเลยว่าเสียใจมากๆนะคะใครไม่กดเนี่ยพี่บอกเลยว่าเกิดมาเสียจริงๆเพราะ
ก็อันละสองไง ใช้ได้อยู่
จ้ะ
ว่ายังต้องกดเพราะว่าเป็นของคลินิกกังนัมนะคะและที่สำคัญนะคะเอากล่องเปล่าเนี่ยที่ซื้อไปนะคะไปยื่นที่คลินิกกังนัมทุกสาขาได้เลยค่ะไปเลเซอร์ฟรีไปเลเซอร์ฟรีได้เลยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
ทุกคนไปกดตะกร้า
เออเบอร์เกอร์ฟรีไป เลยนะคะ ไม่ว่าจะขนตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ
ทุกคนไปกดตะกร้า
คลินิกนางงามมีทั้งหมด สี่สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะคะ
โอ้โห
ดังนั้นเอาของไปยื่นได้ทั่วประเทศนะ
โคตร
จ้ะ
คะ ดังนั้นซื้อวันนี้ไม่ได้ได้แค่มาร์คชีตแต่ได้ความสวยด้วยนะคะ
จ้ะ
แบบ
จ้ะ
ฟรีๆไปเลย กดเถอะขอร้อง
สองร้อยเก้าสิบบาทได้สองกล่องถูกไหมครับ
สองกล่องเลยเหรอพี่บวย
ทุกคนกดตะกร้าเร็วกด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 
มันตกแผ่นเท่าไหร่
ทุกคนไปกันเร็วของผมจะหมดแล้ว
ฮะ ทุกคนค่ะตอนนี้ทุกคนได้
ทุก
มาร์กเนี่ยมาร์กชีตอ่ะ
ทุกคน
หนึ่งกล่องได้ครั้งเดียวหนึ่งกล่องใช้ได้หกครั้ง
เซรั่มสวิต
หกครั้งค่ะ
ครับหก
เหลือสิบห้า
แผ่นละ
เป็นวิตามินซีเข้มข้นด้วยนะคะ
สิบห้าเท่านั้น สิบห้าขวดแล้วผมขอ
ดังนั้น
พี่ครับได้สองร้อยสิบห้าบาทครับ
ลงก่อน ทุกคนเร็วเร็ว
ฮะ
เร็ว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 
สองร้อยบาทมีคูปองกำลังมีแล้วใครกดได้ต่ำกว่าสองร้อยเก้าสิบนะครับรีบกดนะครับใครอยากได้มาร์คแบบนี้นะมาร์ควิตามินซีรีบกดนะครับหนึ่งกล่องมีหกแผ่น
มาเร็วเร็วทุกคนเร็ว แล้วหมดแล้ว หมดจริงๆครับ ราคานี้ให้เพราะว่าเป็น ผมขายอยู่ที่บ้านเจนนี่นะ
เป็นมาร์คชีตด้วย
แล้วเพราะให้เพราะเป็นแฟนคลับเจนนี่นะ
นี้ได้สองกล่องเลยครับ เขาไม่ได้มากล่องเดียวครับวันนี้
ทุกคนเร็วๆ
ตะกร้าถูก
ใครไม่ใครไม่รับตอนนี้คือจบแล้ว ผมห้าสี่สามสองหนึ่งไปกด
ไม่รู้ตกแผ่น
เซรั่มสวิตตัวนี้คือของแท้ตัวเดียวในประเทศไทย
เอาจริงๆนะถ้าใครมาตรงนี้ไม่ต้องไป
ที่ขายดีมาก ไม่มีใครเคยใช้แล้วแพ้สักคน
ไม่ได้คลินิกไปแค่คลินิก
ขายดีจนคนจีนก๊อปปี้แหลก ทุกคนไปเร็วๆไปกดก่อนทาทั่วหน้ารอบดวงตาเช้าเย็น
เหมือนไม่ได้มาขายของอ่ะเหมือนมาโปรโมทคลินิก
ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยแอลจี
เออไม่ได้กำไรตรงนั้นแหละ
บี ที คิว หรือได้หมด
ขายของไม่ได้กำไรอยู่แล้วตั้งแต่เราขายน้ำยาซักผ้าสิบเก้าบาท
อายุสิบสองขึ้นไปใช้เลย ใครที่หน้าหมองหน้าคล้ำหน้าดำ
เราขายน้ำยาซักผ้านะคะ
แดดไหม้ ไหม้แดดเป็นฝ้า
แปดร้อยมลในราคาสิบเก้าบาท
หายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เธอคิดว่าเรามีกำไรหรือเปล่า
ทุกคนเร็วๆเร็วๆเร็ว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 ทุกคนกดเลย
เราไม่มีกำไรนะคะเพราะว่าเรา
กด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 ทุกคนรีบไปกด
support น้องด้วยการที่หนึ่งพันบ้านต่อค่า
เร็ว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 รีบไปกดรีบไปกด
ด้วย ที่มันเหลืออะไรล่ะ
แต่ว่า
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
พี่ก็ได้ต่อยอดไงคนรู้จักคลินิกพี่ทั้งประเทศแล้ว
เหลืออยู่สิบห้าขวดสุดท้าย
แค่มาสิบสองสาขาทั่วประเทศ
สิบห้าขวดสุดท้ายทุกคน
และอีกสองนาทีสุดท้ายบูมจะ present สินค้าตัวนี้ให้ทุกคนฟัง
สิบห้าขวดสุดท้าย เร็ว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 สิบห้าขวดสุดท้าย
นะ สินค้าตัวนี้สำหรับคนที่หน้า
ทุกคน ขายเพราะอยู่บ้านเจนนี่นะทุกคนผมอยู่บ้านเจนนี่
พักผ่อนไม่เพียงพอพวกเราสามคนพวกเราสามคนเลยใช้กันทุกวันนะคะฮะ
ถ้าไม่ได้อยู่บ้านเจนนี่ก็ไม่ขายนะราคานี้ เดี๋ยวต่อไป
ใช้ตัวนี้นะคะเป็นตัวมาสหน้านะคะสารสกัดจากนะคะจะเป็น
ผมจะขายเซรั่มรักแร้นะ เซรั่มรักแร้คือตัวท็อปของเรากล่องละสามร้อยเก้าสิบ ทุกคน วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
วิตามินอีนะคะ
ไม่
และ
สามร้อยเก้าสิบจะได้สองกล่อง
มานั่งขายนั่งขายนั่งขาย
เออนะคะเป็นวิตามินซีนะคะใครที่รู้สึกว่านอนน้อยใครที่รู้สึกริ้วรอยเยอะ
หนึ่งกล่องมีห้าซองเป็นฝาเกลียว ใส่เอ เอชเอ แบบเข้มข้นใส่โบท็อกใส่
ใครที่รู้สึกว่าตอนนี้
บี สามจากสวิตโบท็อกจากสเปน
หน้า
หน้าตา
ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้
ของ
หน้าหมอง
หญิงทุกเพศทุกวัย
เหมือนโดนของ
นะครับใครมีผิวหนังกงหนัง
สุดๆเลยนะคะ
ให้ใช้มาร์คตัวนี้นะคะตกไม่ถึงแผ่นละยี่สิบบาทนะคะ
ไก่พังพินาศสันตโล นะครับ มีเชื้อลงเชื้อโรค
และที่สำคัญได้โปร
นะฮะมีปัญหาด้านรักแล้วทุกอย่าง
พิเศษพิเศษไปด้วยนะ
นะครับ
ดังนั้นถ้าใครไม่
เหี่ยวย่นตึงกระชับใสเนียนขาวทุกคน
เออ
เร็ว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 
ตลอดเลยถ้าพูดเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้นนะคะ
ทุกคนห้าสี่สามสองหนึ่ง
หมดก่อน
ไปหมดแล้วอันนี้หมดแล้วอันนี้หมดแล้วนะทุกคน
เพราะฉะนั้นทุกคนจ๋าตอนนี้นะคะ ห้าสิบหกห้าห้าวินาที
ทุกคน ทุกคนเหลืออีกสิบขวดนะครับเซรั่มทองคำใครจะรับก็รับนะครับ
ห้าสิบสี่วินาทีสุดท้ายทุกคนจ๋าต้องบอกก่อนเลยนะคะใครที่อยากได้ฝาตัวนี้นะคะเป็น
ผมขออนุญาตเอาตัวนี้ขึ้นเลย ผมขออนุญาตเอาตัวนี้ขึ้นแทนนะครับ
เป็นวิตามินซีเป็นหลักนะใครที่หน้าขาวหมองคล้ำใครที่รู้สึกว่าไม่สดใสนะคะใครที่รู้สึกตื่นนอนแล้วหน้าไม่
เซรั่มรักแร้ทุกคนกดไปเลย จะได้คนละสองกล่องนะทุกคนนะ
fresh ใครที่จะต้องแต่งหน้าก่อนไปทำงานใครที่จะต้องแต่งหน้าก่อนไปวัดใครที่ต้องแต่งหน้าไปทำบุญใครที่ต้องใช้หน้าตาใครจะเป็นเจ้าสาวใครเป็นเจ้าบ่าวนะคะภายในสามสิบนาทีสุดท้าย
เซรั่มรักแร้คนละสองกล่องเลยราคานี้ได้สองกล่องส่งฟรี เร็วๆราคานี้ได้สองกล่องส่งฟรี ทุกคนเร็วๆราคานี้ได้สองกล่องส่งฟรี มันจะขึ้นกล่องเดียวนะแต่ผมจะให้ไปสองกล่อง
สามสิบ นะคะจากดรกังนำแล้วก็สามารถเอากล่องนี้ไปเข้าคลินิกเลเซอร์กดได้ตรงจุดของตำแหน่งเลยไม่ว่าจะเป็นเย
เร็วๆเร็วๆทุกคน สองกล่องส่งฟรีเป็น Underarm Serum นะไม่ใช่ครีม
เยเย เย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 
แก้ทุกปัญหาของผิวรักแร้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
เยเย ใครอยากใช้คลินิก ก็สามารถไปเลเซอร์ได้นะคะหรือใครที่อยาก
เหี่ยวย่นพัง ตุ่มหนังไก่
ใครกดไปวันนี้อย่าลืมนะที่กดตอนนี้
นะครับสกปรก ซกมกอะไรหายหมดหนึ่งแถมหนึ่ง
โอเค
หนึ่งแถมหนึ่งครับ
หมด หมด หมดนะคะ
ดูสิฟังที่ยาก
ใส่ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เร็ว
ไม่พอจ้ะเติมค่ะ
มันใส่มาเกินอีกแล้วเหรอ
เร็วเร็วทุกคนเร็ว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  เร็วเร็วเร็วทุกคนไปกดไปกดก่อนเซรั่มเซรั่มรักแร้เร็ว มีให้มีให้ยี่สิบชุด
มาจ้ะมาค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยว
หนึ่งแถมหนึ่งมีแค่ยี่สิบชุดนะทุกคน
ด้วยทีเดียวเลย
มีแค่ยี่สิบชุดแล้วลงเลยได้กี่ชุดละ
มาอีกหนึ่งตัว
หนึ่งแถมหนึ่งเซรั่มรักแร้
ห้าพันเลยเหรอ
ทุกคนเซรั่มรักแร้หนึ่งแถมหนึ่งมีแค่ยี่สิบชุด มีแค่ยี่สิบชุด
ทุกคนจ๋าฟังบูมนะคะตัวนี้จริงๆบูมไม่อยากพูดเยอะเลยบูมไม่อยากพูดเยอะเลย
มีคนซื้อบ้างไหมเซรั่มรักแร้
ไม่ต้องพูด
หนึ่งแถมหนึ่งนะราคานี้แถมไปอีกหนึ่งกล่อง
ขายตัวเอง ขายที่ตัวเองนะ
เออขอพูดก่อน
มีไหมเร็วทุกคน
อันนี้นะคะเป็นแบรนด์กูต้าของกังนัมนะคะเป็นแบรนด์กูต้าของคลินิกกังนัมนะคะ
อ่าทุกคนอ่าถ้างั้นหมดแล้ว
ราคาปกติเราขายห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ทุกคน
เจนนี่อยากได้เท่าไหร่ตามใจเจนนี่
อ่ะ เร็ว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 
ขอ
อืม เอาสิ เอาสิกูก็อยากรู้เหมือนกัน อยาก
ทุกคนเซรั่มเซรั่มสวิสเร็ว
กูต้ากัน นะคะกูต้ากันนะกูต้ากันนะ
ที่
และ
นึกถึงไอ้ผู้กันไง
กูต้ากัน
<laughs>
เคยซื้อราคาไหนนะ ได้ซื้อราคาไหนกันบ้างนะคะโอ๊
ทุกคนเร็วๆทุกคนจะหมดแล้วผมขอลงก่อนได้ไหมทุกคน
ย เหนื่อย
ผมจะลงไลฟ์ก่อนนะ
นะคะอ่ะ
เพราะว่าเซรั่ม
ใครอยากได้ราคาเท่าไหร่
เซรั่มสวิตเซอร์แลนด์มันราคาห้าสิบแปดมันขายไม่ได้แล้วลงไลฟ์เหอะ
ราคาปกติเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยเก้าสิบนะคะกังนัม
ทุกคนอยากได้แก้ฝ้าไหม
ใครก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าสินค้าตัวนี้
จ้ะ
อยากได้แก้ฝ้าไหม
ดังมากขายดีมากขายเป็นล้าน
โอ้ว้าว
บอดง่วงหรือยังง่วงครับ อีกีคิวไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เขาไม่ขึ้นมาบอกผมอยู่ข้างบนบ้าน
ลงมาแล้วก็แล้วแล้ว
ทุกคนเร็วรีบไปกดเซรั่มทองคำห้าสิบแปดบาทถ้ายังกดได้กดเลย รีบชำระนะครับ
ได้
ถ้าคุณไม่ชำระตอนนี้คือแย่แล้ว
สั่งสั่งน้ำส้มให้เจนนี่หน่อย
จบแล้ว
รู้ว่า
เร็ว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 ทุกคนไปกดติดตาม
รู้ว่าเราต้องเติม
TikTok ผมด้วย มากับใครห้าสี่สามสองหนึ่งกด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 
อ่ะเดี๋ยวเอาส้ม เออมาให้พี่ชมกินหน่อยมา
กดตะกร้าเร็วๆ
อ่ะทุกคนจ๋าตอนนี้
หมดแล้วนะผมให้อีกสิบออเดอร์
ตะกร้าขึ้นหรือยังคะ
ห้าสิบแปดบาท
ถ้า
ออเดอร์ละกี่ขวดก็ได้
ไม่
ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ไม่เราจะแก้นานหรือเปล่าเจนมึงขอเร็วๆเอามึง
เร็วเร็วเร็วทุกคน
จากห้าร้อยเก้าสิบเหลือเท่าไหร่มาลุ้นกัน
เหลือเก้าสิบบาท
ขึ้นแล้วนะคะ
ไม่ให้เท่าไหร่
เอาไม่ได้นะที่เรา
ให้เท่าไหร่
อ๋อเขาเขาหยุดคุยกันได้นะ แล้วก็จัดเวลาต่อ
ไม่ไม่แม่แม่กดกด
ไม่เจนนี่อยาก
อ่า
เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่
ใช่เวลาต่อรองราคา
นะ อืม เพราะเดี๋ยวเราก็หยุดมั่งก็ได้ หยุดไปห้าวันกลับมาไหม
ทุกคนฟังกู อย่างเนี้ยอ่ะใครเคยกินกูต้าไก่นำพิมพ์ขึ้นมาหน่อยว่าเคย
ทุกคนเร็วๆทุกคนห้าพันหนึ่งร้อยคนดูไปกดติดตาม TikTok ผมด้วย
ใครเคยกินกูต้าไก่นำพิมพ์ขึ้นมาหน่อยว่ากูต้าไก่นำนะคะตัวนี้
เอาเร็ว เหลือแปดออเดอร์สุดท้าย
เลยค่ะเลยค่ะเลย
ออเดอร์หนึ่งจะซื้อสักกี่ขวดก็ได้
เท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบแปดบาทเป็นโอกาสทองของคุณครับ
จ้ะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ปกติเท่าไหร่
เร็วนับตามจำนวนคนเลย
ไม่ได้ค่ะ ไหนบอกว่าให้พวกเราตั้ง
พอแล้วนะแล้วพอแล้ว
หนึ่งห้าเก้าศูนย์
ไม่ได้
เซรั่มทองคำ
ไม่ได้ค่ะ
ใจเย็นๆลูก ออกจากไลฟ์
เอา
เร็วๆทุกคน
ร้อยแปดสิบอะไรนะ
ร้อยแปดสิบเลยเหรอ
ร้อยแปดสิบเอาไหมล่ะได้ไหมล่ะ
เธอกูตั้งนางนำใครก็รู้ว่ามันห้าร้อยเก้าสิบก็คือสามร้อยเก้าสิบ
ร้อยแปดสิบ
กูให้แปดสิบ
ใครบล็อกนะเก้าเก้าน่ะ
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้แม่บอกว่าเจนให้เท่าไหร่ก็เอาไหนแล้วแม่พูดทำไม
ขอให้พี่ได้ปะ
ถ้า
ขอให้นะ
ไม่ได้ อาเจนมึงเอาอะไรร้อยแปดสิบพี่บวยร้อยแปดสิบได้ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล
ถ้าไม่ได้ก็จะได้เอาลง
อุ้ยแรง เฮ้ยบุ้ยมาเนี่ย
แม่
อ่า
โหดมากอ่ะไปไปไป
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทสต็อกมีเท่าไหร่ไม่อั้นหรือว่าเท่าไหร่
มีแค่นั้นแหละ
จบค่ะอ้าวทุกคน
สองนาทีพอเดี๋ยวกูจ่ายเยอะ
จบจบจบสองนาทีอีดอกนี่ครับไม่แล้วโบนัสผมเท่าไหร่แบบเนี้ย
มึงจ่ายอีกแล้วมึง
แม่คนละแบรนด์มาค่ะสองนาที
แบรนด์เดียวกันค่ะเครือข่ายเดียวกันค่ะ
ทุกคนจ๋าอีกสองนาทีจับถอยหลังแป๊บนึงค่ะ
โอ้โห สองนาทีพอคนอื่นเขารอนาน ใครอุ้ยมัวแล้ว ทำไมเสียงคล้ายๆคน
ทุกคนไปพิมพ์ว่ารอบอสให้หน่อยเดี๋ยว
ฉันคุ้นเคยกับเสียงนี้
สองนาทีค่ะทุกคนจ๋า
ทุกคนไปพิมพ์ว่า
มากเลย
กูต้า
รอบอส
โอ้คุ้นเคยกับเสียงนี้มากเลย
กูต้ากังนำสองนาทีนะคะเอาเป็นว่าบูมกินทุก
นี่จริงอะ
เราก็พูดแบบนี้
วันเลยนะคะทุกคนไม่ต้องเชื่อใครค่ะเชื่อบูมคนเดียวพอทุกคนค่ะเชื่อบูมคนเดียวพอบูมกินทุกวัน
อ๋อตกใจนึกว่าอะไรเกี่ยวอ๋อสะกิดใช่ไหมไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไร
ตอนนี้ตรงนะพูดตรงนะเมื่อวานนะคะเมื่อวาน
ใช่ไหมสะกิด ไม่ได้ว่าอะไร
ไฟเบอร์
ไหนสะกิดยังไงสะกิดไง
แบรนด์กินมา
จริง
ไหนสะกิดไง
ทุกแบรนด์
อย่างเงี้ย
โดนไหมอันหลังยังไม่โดนเลย
ไหนบอกขึ้นแล้ว
แกงแกงไหนสะกิดไง
นี่ครับ
เนี่ยไหน ไหนสะกิดไง เอาอีกทีไหนสะกิดไงสะกิดไง
ทุกคนกำลัง
เอาอย่างนี้เหรอไหนสะกิดไง
ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
คือแบบ ทุกคนคิดว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยเขาจะ
ว่าไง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 
เออ
เอ้ยเร็วๆมีแต่ชื่อพวกเราเต็มโซเชียลไปหมดเลย
โอ้ยหยุดก่อนค่ะกูยังไม่ได้ทำราคาด่านาฬิกาแล้วล่าสุดกูเหนื่อย
เร็วทุกคน
เราไม่ทะเลาะกันเองก็ทะเลาะกับนาฬิกา
นาฬิกา
ทุกคนหมดเวลาแล้วนะ
แกะ
ทุกคนไม่ซื้อ
แกะโลโก้ค่ะ
แกะโลก อ่ะทุกคนจ๋าผมต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าใครอยาก
ทุกคนเร็วๆไปกดตะกร้าก่อน
กินปลูกผักบุญนะคะปิดไปแล้วนะคะ
ไม่เจ๊งเหรอลูก
เจ๊งไปนานแล้วไงก็พูดให้เพื่อนทราบอีกรอบหนึง
ที่ที่เราทำด้วยกันไม่เจ๊งทุกที่นะ
ก็แค่นั้นแหละ
ไม่ได้เพราะตอนบางคนแบบเมื่อกี้ใช้มือซ้ายใช่ไหม
ครับ
ใช่ว่าบางคนสะกิดอย่างนี้ไงแต่อันนี้สะกิดอย่างนี้หลังมือ
เออ มาเดี่ยวมาเดี่ยว
อ๋อเขี่ยให้ดูว่าไอ้ฟังฟังเนี้ยฟังฟังเขาพูดถึงอ่ะ
ทำไหวใช่ไหม หมื่น
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาบอกคุณ
ก็ถามมันแล้วมันบอกกูทำไหวก็ลองดู
คุ้นเคย
ผัดแห้งเลยนะ
ทุกคนเร็วไปกดตะกร้าก่อนเหนื่อยเหลือเกิน
แล้วมาเดี่ยวมันก็หายไปแล้วทุกคนจ๋าหลายคนถามว่าวันนั้นทำไมมาเดี่ยว
รออยู่นี่ ทุกคนไปกด ไปทุกคนช่วยไปพิมพ์ที่ในไลฟ์
เออ
TikTok ของเจนนี่หน่อย
มาเดี่ยว
บอกว่ารอบอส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 
มาเดี่ยว
ติดต่อไม่เกี่ยวไม่ได้เลยตอนนี้
ต้องมีไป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 ที่ต่างประเทศนะคะต้อง
ห้าสิบแปดบาทคือแบบใครไม่ซื้อไม่เป็นไรเห็นไหม
โอเคจบข่าว
วันนี้ไม่ค่อย
และคนต่อไปที่ดิฉันจะเรียกเข้ามา
ขยันขยอให้ซื้อเพราะมันขาดทุน ที่บริษัทเขาบอกขาดทุนเยอะ
แล้วคิดค่าเสียหายด้วย
แต่ถ้าใครอยากได้จริงๆเพราะว่าเป็นแฟนคลับพี่เจนนี่ก็ไปซื้อเถอะ
หัวคนต่อไป
ผมให้ ผมให้เพราะว่าเป็นแฟนคลับพี่เจนนี่นะ ห้าสี่สามสองหนึ่งไป ดึง เอางี้ให้ยี่สิบขวดสุดท้ายเชิญ แล้วเราไม่ให้แล้วนะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อันนี้ของของพี่ปุ๊กลุกหรือเปล่า
เร็วเร็วเร็ว อะไรวะ อะไรวะ อันนี้คืออะไร
เขาขายอยู่
ฮะ
เขาขายอยู่ครับ
อ๋อนึกว่าเขามาพูดอะไรผิดพลาด อืมอืม มอบอะไร ทุกคนจะทันไหมเร็วเร็ว เร็วทุกคนจะไม่ทันแล้วนะ ยี่สิบขวดสุดท้ายนะทุกคน อันนั้นรูปหมาใช่ไหมตรงกลางอะสีดำๆ
แจ้งแล้วนะคะ
ครับ
มาจ้ะและคนต่อไปฉันขอต้อนรับ
ตกใจนั่งมองว่าอะไรวะ ใช่หมาใช่ไหมตุ๊กตาหมานะ
ตุ๊กตาหมา
น้องกระรอกค่ะ
ตกใจตอนนั้นเอ๊ะ อะไรวะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไร
เอาลองเอาลองเอาลองเปิดไปนิดนะ
หรือใครเอาผ้ามาผูกไว้ ตุ๊กตาหมานะเหมือนพุดเดิ้ลนะนะ
ใช่ใช่
โอเคโอเคจบจบ เข้าใจเข้าใจ ใช่เหรอมาไหม
หมาครับ
อ่าขอต้อนรับน้องกระแตค่ะ
เฮ้ยมาเยอะเหรอ
อ่ะหนูโรคหนูรู้ใช่ไหม ไม่ต้องพูดอะไรมากหนูนั่งค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละกระแต
เท่าไหร่
ปกติหนูขาย สองร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้
จ้ะ
ทุกคนเร็วๆ
ค่ะ สองร้อยเก้าสิบ
กระแตไม่มาขอเป็นกระต่ายแทนได้ไหมทุกคนทุกคนเหลือยี่สิบขวดไม่เอาเหรอห้าสิบแปดบาทแฟนคลับเจนนี่ไม่เอาใช่ไหม
จ้ะ
พี่เจนนี่ก็สั่งให้ผมขายห้าสิบแปดบาทให้แฟนคลับเขาเอาไหม
จ้ะ
เอาเอาไหม
วันนี้หนูขายที่ไลฟ์พี่เจนนี่
เอาไหมถ้าเอาก็ไปกดตอนนี้
บาทได้สองถุงนี้เลย
ว้า
เอาไหม จะต้องลงแล้ว
ตะกร้าขึ้นหรือยังทุกคนจ๋า
ทุกคน ผมนั่งรออยู่ทุกคนไปกดเร็วๆ
ให้คอลลาเจนไปอีกห้าซอง
โอ้ my god อ่ะ
ใครอะหนูเป็นเมียเจ้าของโรงงานหรือเปล่า
อืม
ค่ะแต่ว่าก็คือแบบเป็นโปรพี่เจนี่หนูตื่นเต้นมากๆซึ่งคอลลาเจนของหนูนำเข้าจากเกาหลี
เร็วๆทุกคน
ไปลุยเองเลยค่ะพี่เจนี่
จ้ะ
ค่ะค่ะ
ทุกคนเร็วๆไปกดก่อนเร็วจะลงแล้วนะ จะลงแล้วจะลงแล้วขอลงแล้ว
แล้วก็สองสีเลย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหมือนกัน ฟังอยู่ข้างล่างฟังแล้วไม่เข้าใจ
แล้วก็ตัวนี้นะคะมี
<coughs> รอบอสแล้วขอบคุณครับ
วันที่สี่พฤศจิกายน
ขอบคุณนะครับ อ่ะอีกสิบขวดสุดท้าย
ตามสิ
ลงแล้วนะ
จะมีทั้งหมดยี่สิบซองนะคะพี่ขา
เร็วๆเดี๋ยวจะประชุมงาน
แต่การของมาก
เร็วทุกคน
ใช่
สิบกล่องสุดท้ายในราคาห้าสิบแปดบาท
ถ้าหนูอยากใช้ตัวช่วยแล้วหนูค่อยเยี่ยมนะลูกนะ
ใครได้ก็โชคดีที่สุด ราคานี้ไม่ไหวแล้ว
น้องขายก่อนหนูขายนะลูกเจนนี่
ทาทั่วหน้าและรอบดวงตาทุกวันเช้าเย็น
ตอนนี้พี่บูมจับเวลาอยู่นะลูกถ้าใครกดไม่ทันคือไม่ทันนะคะกระต่ายหนูต้องเร่งรอบกว่านี้หนูต้องเร่งรอบกว่านี้จ้ะ
เช้าเย็น ทุกคน มันจะใส ขาวเนียน
พูดเลยลูก
ดูผิวเป็นแบบออร่าเป็นดาราเป็นผู้ดีมากๆทุกคนรีบไปกด เร็วๆอย่าช้าอย่าช้าไปกด นาทีสุดท้าย เร็วๆเร็วๆเร็วๆทุกคน
จ้ะ
เร็ว คนดูไลฟ์ คนดูไลฟ์เจนนี่กี่คนน่ะทุกคนพิมพ์บอกหน่อย
จ้ะ
ทุกคนเร็วๆทุกคน เหลือห้ากล่องสุดท้ายก็จะรับเชิญฮะ จบแล้ว ห้าสิบแปดบาทกับใบหน้าที่แบบย้อนวัย ใสเนียนขาวตึงรูขุมขนกระชับ ความดำจากแดด จากมลภาวะจากฝ้าหายเกลี้ยง คนดูเหลือสองแสนง่ายๆ สองแสนกว่าเองเหรอทุกคนไปกดครับไป สอง ทุกคนเร็ว
ดูดังๆลูก
ไลน์เมื่อกี้นี่ไง แล้วก็นี่ไง คนดูก็เลย
พี่สาวพี่ชายจ๋ารีบกดตะกร้าให้น้องกระต่ายนะ
ทุกคน
จ้ะ
สำหรับสองสูตรนี้เอาไปผสมกันก็ได้นะคะของ
เร็ว เหลือ
ของบิเบอรี่
ห้าขวดสุดท้าย อีกทุกคนรอกันนะอย่าเพิ่งนอนนะ
น้ำตาลนะทุกคน
จะเที่ยงคืนแล้วห้ามนอนนะ
นะตัวนี้กระต่ายส่งตรวจโภชนาการนะคะเลขอย.จุดแจ้งถูกต้องนะคะทุกคน
เร็วทุกคน ทุกคนเร็วๆทุกคนเขาขายกันแดด
ปริมาณต่างๆแถม
บอกอีสานหลายใหญ่เราบอกอีสานเลย
กันเยอะป่ะ ไปสืบก่อน
คนไหน
เขาขายกันแดดไปเยอะป่ะ
อยู่รีวิวให้น้องกระต่ายหน่อย
เขาขายครีมกันแดดกันเยอะใช่ไหม
ในไลฟ์ตอนนี้
เราเป็นเซรั่มกันแดด
กำลังลังเลพี่พี่รีวิวขึ้นให้น้องกระต่ายหน่อยได้ไหมคะพี่พี่จ๋ารีวิวให้น้อง
เอามาให้แฟน
เออบอกบอกอีสานเลยล่ะ
รอบอสถูกต้อง
ว่าบอกอีสานเอา เออภาษาเลยล่ะจ้าสลับไข่เนอะ
เดี๋ยววันนี้เราจะขาย กันแดดนะ กันแดดของเราเป็นเซรั่ม
สลับไข่แต่อยากกินน้ำนะ
เป็นเซรั่มกันแดด
พี่บูมกินให้หนูได้ไหม
ทุกคน
รสชาติอ่ะมันจะออกออก
ทุกคนเร็วๆหมดเวลาแล้ว เหลือห้าอันสุดท้าย
เทศจะกินยากไหมหนูหนูอยากให้พี่บูมชิมว่า
เหลือห้าขวดสุดท้ายเร็ว
ทุกคนฟังนะจริงๆมะเขือเทศเนี่ย
ทุกคนห้าขวดสุดท้าย
ว่ามะเขือเทศจะไม่กินนะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดแล้ว
โอเคพูดเลยลูกอ่ะบอก
ขายไม่ทันจบแล้ว ใครทันรีบไปชำระ
นะคะใครเน้นข่าวออร่ากระจ่างใสเอาแต่
เร็วใครทันรีบไปชำระห้าสี่สามสองหนึ่งใครทันรีบไปชำระ
อยากลอง
ใครทันรีบไปชำระ
หนูแนะนำว่าให้ลงสูตรสีฟ้าตัวนี้จะมีซิงค์อะมิโนนะคะ
อ๋อนี่ห้องน้ำ
ที่นำเข้าจาก
ใช่
ห้องนอนเขา
ด้วย
ห้องน้ำ
บอกเลยว่าได้ทั้งเรื่อง
อ๋อห้องน้
เออห้องน้ำน้ำก็เขาบอกเข้าห้องน้ำเชิญตรงนี้เราก็เลยงง งง
พี่บูมกำลังกินแล้ว
ำเจอข้ามไป
ทุกคน
นี้หลายคน
เดินเข้าไปได้ไงนะ
เทศกลัวว่ามะเขือเทศมันจะกินยาก
ไปแล้วนะทุกคนนะ
ตัวนี้คนที่กินมะเขือเทศยากสามารถกินได้ไหมตัวนี้นะคะทุกคนขายเป็นซองเล็กๆแบบ
ทุกคน บอสสามสิบสองล้านนะคะหูฉันจะขายยังไงขายไม่ได้หรอก
ไม่มีน้ำตาลนะคะ
ทุกคนช่วยกันซื้อจะได้
สามล้าน
ทุกคนเร็วเร็วเร็ว
ใครที่กินบันนี่คอลลาเจนอยู่ฝากรีวิวขึ้นให้น้องกระต่ายหน่อยนะ
เร็วทุกคนเร็วเร็วเร็วกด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 
บ้างคะรสชาติ
คือมึงต้องบอกก่อนนะตอนแรกนี่กระต่ายบอกว่าเฮ้ยเป็นพวกมะเขือเทศมันจะกินยากไหมตอนแรกใจเหมือนกันเพราะกินมะเขือเทศไม่เก่งแต่พอกินไปมันรู้สึกว่ามันกิน
ทุกคน กด ทุกคนเซรั่มสวิส ออเดอร์สุดท้ายใครชำระคนนั้นโคตรเฮง
ที่ไม่ได้มีความมะเขือเทศ
จะลงแล้วนะทุกคน
ความอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยไม่มี
ลงแล้วนะลงแล้วนะคนสุดท้ายมา
นะตอนนี้เหลืออีกสี่สิบหกวินาทีเอาหนูจะพูดต่อ
เหลือกี่คิวก็ไม่รู้อะ
กระต่ายหน่อยนะสำหรับสองสูตรนี้นะคะหนูไม่เคยจัดราคาที่ไหนมาก่อนในไลฟ์พี่
ทุกคนเร็วๆ ไม่เคยตัดตัดอีกแล้ว
นะคะสองสูตรนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะพ่อแม่พี่น้องราคาปกติสอง
เร็วทุกคน
สำหรับ
ทุกคนเร็ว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 
อยู่
เซรั่มทองคำห้าสิบแปดบาทโอกาสสุดท้ายแล้ว
นะคะ
ถ้าไม่ใช่บ้านพี่เจนนี่ไม่ขายนะราคาเนี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนรักษาสิทธิ์ตัวเอง
ที่สั่งสอง
แฟนคลับเจนนี่ทุกคนรักษาสิทธิ์ตัวเองเร็ว
ไปอีกห้าซอง
เร็วกด
เลยนะคะใครที่กด
กดข้างล่างที่ปักหมุดอยู่
ราคา
กดไปกดแล้วชำระเร็วทันไหม
พี่จะได้ สีฟ้า แดงหนึ่งนะ
ทันไหมทันไหมทันไหม
สิบเก้า
ลงแล้วนะทุกคน
แปด เจ็ด
รีบกดรีบสั่ง
หก
ไปแล้วนะรอมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ
สาม สอง
เร็วทุกคน
หนึ่งหมดเวลาค่ะ
มาแล้วทุกคน
รอฟังยอด
ใครไม่ทันอดแล้วนะ ทุกคนกดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวตามไปชำระเร็วกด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 
รอฟังข่าวดีค่ะ อร่อยบูมจริงๆตอนแรกอ่ะ
กดเร็วกดแล้วรีบชำระ
มี กระต่ายอร่อยจริงเพราะตอนแรกเป็นคนไม่กินกาแฟโอเคค่ะมาค่ะ
กดเร็วๆกดแล้วนะกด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  กดเร็วๆ สองหมื่นบ้านเลยเหรอ
สองหมื่นบ้านสี่ล้านบาทค่ะ
โอ้โห
ไม่ให้น้องช่วยไลฟ์สดแล้วก็ให้น้องส่งชื่อได้เลยค่ะโอเคจ้ะขอบคุณนะลูกนะเดี๋ยวไปไลฟ์กับน้องก่อน
ทุกคนเร็วๆ อ๋อกระต่าย กระต่ายน้องกระแต
เลยฉี่แบบ
อือฮึ เดี๋ยวเจอกับเดี๋ยวเจอกระโถน <laughs> เร็วทุกคน ไปแล้วนะหมดแล้วนะทุกคน เร็วทุกคนให้โอกาสอีกหนึ่งนาที หนึ่งนาทีสุดท้ายนะใครจะรับรับเลยใครจะชำระชำระเลย เซรั่มสวิตเอาไปก่อน เร็วๆเซรั่มสวิตหนึ่งสองสาม เร็วๆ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 เร็วเมื่อไหร่ถึงคิวบอยก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน เร็วทุกคนเร็วเร็วเร็ว มา จะลงละหนึ่งนาทีลงจริงเหลือสามสิบวิ คนที่มีบุญเท่านั้นถึงจะกดเซรั่มห้าสิบแปดทันก่อนผมลง กดตะกร้าตอนนี้ครับ กดแล้วชำระนะทุกคนนะ ใครที่หน้ามีฝ้า หน้ารู้สึกคล้ำ ดำแดด นะฮะหาย หน้าเหี่ยวจะตึง รูขุมขนกว้างๆผิวหน้าหนาๆจะหาย ปังแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญคือผิวมันจะมีออร่าเป็นดาราเลย ผิวขาวผิวเนียนผิวใส ทุกคน ถ้าผู้หญิงใช้ก็นี่เลย อิงล็อตเลย ผู้ชายใช้ก็เป็นเจมีไนน์เลยเจมีไนน์โฟร์เลย ทุกคนโอกาสสุดท้ายแล้วไป ราคาพี่เจนนี่นะราคาห้าสิบแปด ราคาห้าสิบแปดราคาพี่เจนนี่โอกาสสุดท้ายแล้วหมดแล้ว ใครจะรับรีบชำระนะครับ รีบชำระนะ ยาสีฟันถูกสุดแล้วครับ รีบชำระนะทุกคนถ้าไม่ชำระนี่ช่วยไม่ได้แล้วนะ เร็วเร็วเร็ว ช่วยให้หน้าเนียนใสลด ลดอายุผิวหน้า ขาวใครชอบหน้าขาวหน้าสว่างกดเลย เซรั่มจากสวิตทุกคนทา ทาทั่วหน้าและรอบดวงตาจบ ซาแมนธาจะไปได้ไกลไหมคะ ซาแมนธาประเทศอะไรวะ ทุกคนเร็วๆ
พี่พูดเถอะน่าซื้อกว่าเจนนี่พูดแน่นอน
ทุกคนเร็วๆมา ออเดอร์สุดท้ายแล้วมาเร็วๆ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  เร็วทุกคนเอา เอา หมดแล้วมั้งเนี่ย ทุกคนเร็วไปกดก่อน ทุกคนไปกดกันเร็วไปกดก่อน ลงแล้วนะ ใครไม่ชำระก็ลงแล้ว วิตามินซีหมดเหรอ ไม่หมดเนาะ ไม่หมด ทุกคนเร็วๆเร็วห้าสี่สามสองหนึ่งไป หมดแล้วทุกคน ชำระไหมผมนับถอยหลังแล้วนะสิบต้องลงแล้วเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลาราคานี้ไม่มีแล้ว ทุกคน ใกล้แล้วบอสเจนนี่บอก เหรอ เธอเป็นสายสืบเหรอ <laughs> ทำไมทุกคนเก่งจังเลยไปเงี่ยหูฟังมา
ไม่เหนียวนะ
ทุกคนไปพิมพ์รอบอสรอบอสรอบอสไป ทุกคนวันนี้ไม่มีของกินขายนะ ของกินทำไม่ทัน ทุกคนวันนี้มีกันแดดที่ทุกคนชอบที่สุดในประเทศไทยที่สุดเลย ที่สุดเลย ทุกคนเร็วหนึ่งหนึ่งคนสุดท้ายใครจะชำระไป เรียบร้อยหมดแล้ว หมดแล้วทุกคนหมดแล้วนะเตรียมลงนะ ตกลงเรามีอะไรบ้าง
สักครู่นะ
มาเตรียมตัว
พี่จ๋าคุณพี่โสดไหมจ๊ะ
อุ้ย
ว้าว
อยู่ไหม
ตะกร้าเลยค่ะ
มีเท่าไหร่นะพันหนึ่งใช่ไหม
แล้วมีเท่าไหร่นะคะพันบ้านเองเหรอคะกดสิคะทุกคนขา
สักครู่นะครับ
เหมา
เอากันแดดขึ้นก่อน
เหมาได้เหมา
แสดงว่าเอาได้ทีละอัน
เหมาได้เหมาอ้ายหอมมาก
คุยกันทีละอันคุยกันกันแดด
ใช้แล้วจะนอนใช้แล้วจะใส่ใต้ตาเนียนได้เลยใช่ไหมคะพี่ขา
นี่ นี่กี่นาทีเนี่ยไลน์นี้กี่นาทีอ่ะเขาให้กี่นาที
โอ้ my god นะคะโอ้ my goodness
อ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายคุณพี่ขายเลยค่ะ
หนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ
เร็วๆอุ้ยน้ำน้ำยาอุทัยเหรอเนี่ย
หนึ่งนาทีสุดท้ายจะให้ จะให้บูมช่วยขายหรือจะขายคะ
ใช่มันหวานๆ
นะ
ครับ
กินมาสองทีเพิ่งนึกขึ้นได้
โอเคจ้ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น eye cream นะคะใครที่นอนดึกติดซีรีส์จีนติดซีรีส์เกาหลีหรือติดจากไร้เจนนี่นะคะข้ามวันข้ามคืนไปสี่คืนแล้วครีมตัวนี้
เอาไป ทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำออกมาแล้วลงไลน์เลยนะทุกคนจะชำระก็รีบชำระนะ
ค่ะคุณลองใช้ดูสิคะเพราะบูมใช้มาแล้วทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นคุณเชื่อบูมค่ะคุณเชื่อบูมค่ะคุณกดตะกร้าได้เลยตอนนี้จากปกติ
ไหว เชื่อ